สำหรับตอนที่สามนี้นะครับ เรายังคงคุยเกี่ยวกับหัวข้อของการเขียนทศนิยมซ้ำนะครับ ให้อยู่รูปของเศษส่วน โดยในตอนนี้เนี่ยจะเน้นหนักไปที่การเขียนทศนิยมซ้ำสามหลักนะครับ ให้อยู่รูปเศษส่วนว่า มันจะมีวิธีการอย่างไรครับ โดยอาศัยวิธีการแก้ระบบสมการ เริ่มต้นนะครับ มาดูกันที่ข้อเจ็ดก่อนเลย ข้อนี้โจทย์ให้แปลง ศูนย์จุดสี่สองห้า ซ้ำให้เป็นเศษส่วน หลักการเขียนเศษส่วน จากทศนิยมซ้ำนะครับ เราต้องทำการกำหนดตัวแปรใช่ไหม แต่ว่าก่อนอื่นครับ ลองสังเกตก่อนเนาะว่า วิธีการเขียนทศนิยมซ้ำสามหลักเขาเขียนแบบไหนกัน อ่ะ ดูนะครับ เราจะเห็นว่า โจทย์เขาจะเขียนจุดบนตัวเลขตัวแรกที่ซ้ำและจะเขียนจุดบนตัวเลขอีกตัวหนึ่งที่ซ้ำก็คือตัวสุดท้าย สังเกตนะครับว่าเขาจะไม่เขียนตรงกลางให้มีจุดด้วย นี่ไม่มีจุด จะมีจุดแค่หัวกับท้าย จะมีจุดแค่หัวกับท้าย หัวคือสีแดง ท้ายคือสีน้ำเงิน การเขียนแบบนี้ครับ มันจะหมายความว่าเลขซ้ำก็คือ สี่ สอง ห้า สี่ สอง ห้า สี่ สอง ห้า ไปเรื่อยๆ เราจะเขียน จุด บนหัวขบวนและก็ท้ายขบวนตามลำดับ ตรงกลางระหว่างขบวนจะไม่เขียนจุด นะครับ อันนี้คือการเขียนทศนิยมซ้ำสำหรับเลขที่ตั้งแต่สามหลักเป็นต้นไปเนาะ สี่หลักก็เช่นเดียวกันนะครับ จะเขียนหัวกับท้ายตรงกลางไม่เขียน ทีนี้ อย่างที่เกริ่นไปแล้วเนาะว่าหลักการแปลงเนี่ยยังคงใช้รูปแบบเดิมก็คือการตั้งตัวแปรขึ้นมาก่อนขั้นแรก สมมติว่า ครูให้ n เหมือนเดิมเนาะ คือ ศูนย์จุดสี่สองห้า สี่ สอง ห้า สี่ สอง ห้า ไปเรื่อยๆ นะครับ อย่าลืมนะครับว่าเราจะเขียนแพทเทิร์นของการซ้ำกันเนี่ยอย่างน้อยสามชุด หรือเขียนสามรอบนั่นเอง ใครจะเขียนสี่รอบห้ารอบได้หมดเลย โอเคไหม ทีนี้ทวนเนาะ ข้อหนึ่งถึงสามที่ผ่านมาเนี่ยเราบอกว่ามันซ้ำกันหนึ่งหลัก ถ้าซ้ำหนึ่งหลักจะคูณสิบ ข้อสี่ถึงหกเป็นซ้ำสองหลักจะคูณด้วยหนึ่งร้อย รอบนี้คือข้อเจ็ดซ้ำสามหลักนะครับ ลองเดาซิว่าซ้ำหนึ่งหลักคูณสิบ ซ้ำสองหลักคูณร้อย ซ้ำสามหลักควรจะคูณเลขอะไรครับ คูณด้วย หนึ่งพัน ถูกไหม มันจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ซ้ำหนึ่งหลักคูณสิบ ซ้ำสองหลักคูณร้อย ซ้ำสามหลักคูณ หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นครับ เราให้สมการแรกคือ n จากนั้นเอาสมการที่หนึ่งเนี่ยไปคูณ หนึ่งพัน ทั้งสองข้าง หนึ่งพัน คูณ n ได้ หนึ่งพัน n หนึ่งพัน คูณ ศูนย์จุดสี่สองห้า นะครับ จะได้ สอง สี่สองห้า นะครับ หรือ สี่ร้อยยี่สิบห้า จุดสี่สองห้า สี่สองห้า สี่สองห้า แบบนี้ไปเรื่อยๆ ตั้งเป็นสมการที่สอง พอเราทำการตั้งสมการครบสองสมการ ขั้นต่อไปคือการแก้ระบบสมการนะครับ เอาเบอร์สองตั้งลบกับเบอร์หนึ่ง ฝั่งซ้ายครับ หนึ่งพัน ลบหนึ่ง เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ฝั่งขวา ฝั่งขวา นะครับ แยกกันมองเนาะ มองในส่วนที่เป็นทศนิยมก่อน สีเหลือง สี่สองห้า สี่สองห้า ซ้ำไปเรื่อยๆ ทั้งสองชุดมันคือก้อนเดียวกัน เวลาลบกันมันจะหักกันหมด ส่วนอีกตัวเลขกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่อยู่หน้าทศนิยมจะเป็นจำนวนเต็ม ซึ่งมันจะเหลือแค่ สี่สองห้า ลบศูนย์ อีกครั้งนะครับ ถ้าเราเอาเบอร์สองตั้งลบเบอร์หนึ่ง กลุ่มที่เป็นทศนิยมมันเหมือนกันเป๊ะ มันจะหักกันหมด มันจะเหลือแค่จำนวนเต็มที่จับลบกันก็คือ สี่สองห้า ลบศูนย์ สี่สองห้า ลบศูนย์ ครับ ก็จะเหลือ สี่ร้อยยี่สิบห้า เหมือนเดิม เท่ากับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า n แปลว่า n เดียวก็คือ สี่ร้อยยี่สิบห้า หารด้วย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนื่องจากว่า n มันคือ สี่จุดสองห้า ซ้ำ ดังนั้น สี่จุดสองห้า ซ้ำ สามารถเขียนอยู่รูปของเศษส่วนได้ ก็คือ สี่สองห้า ส่วนด้วย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเองนะครับ จะเห็นว่าหลักการแปลงยังคงเหมือนการแปลงทศนิยมซ้ำหนึ่งหลักและก็สองหลักทุกประการเลย เพียงแต่ว่าถ้าซ้ำสามหลักเราจะคูณด้วย หนึ่งพัน แค่นั้นเอง โอเคไหม ทีนี้นะครับ หลักการเดิมเนาะ ให้หยุดเทปก่อนนะครับ หยุดเทปก่อน ลองทำข้อแปดข้อเก้านะครับ ลองเรียนแบบข้อเจ็ดทำตัวเองเนาะ ลองดูข้อแปดข้อเก้า พอทำเสร็จแล้วค่อยกดฟังเทปนี้ต่อ โอเคไหมนะครับ หยุดเทปก่อนเนาะ สมมติว่าตอนนี้ ทุกคนทำครบเรียบร้อยนะครับ ข้อแปดข้อเก้า ลองเฉลยกันเนาะ ข้อแปดครับ ข้อแปดเป็นซ้ำสามหลักเนาะ ซ้ำ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดหก อย่างที่บอกไปนะครับ เราจะเขียนจุดเฉพาะหัวขบวนกับท้ายขบวนนะ ตรงกลางจะไม่เขียน แปลว่าข้อนี้เนี่ย เลขซ้ำก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดหก หนึ่งเจ็ดหก หนึ่งเจ็ดหก เขียนอย่างน้อยสามชุดนะครับ ไปเรื่อยๆ ตั้งขึ้นมาเป็นสมการที่หนึ่ง เลขซ้ำกันหนึ่งหลักคูณสิบ ซ้ำกันสองหลักคูณร้อย ซ้ำกันสามหลักคูณ หนึ่งพัน นะครับ แปลว่าตอนนี้เอา สมการที่หนึ่งเนี่ยคูณด้วย หนึ่งพัน เข้าไป จะได้เป็น หนึ่งพัน n เท่ากับ หนึ่งเจ็ดหกจุดหนึ่งเจ็ดหก หนึ่งเจ็ดหก หนึ่งเจ็ดหก ไปเรื่อยๆ ให้เป็นสมการที่สอง จากนั้นครับขั้นที่สามคือเอาสมการที่สองตั้ง ลบสมการที่หนึ่ง หนึ่งพัน n ลบ หนึ่ง n ครับ จะเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า n ฝั่งขวา ฝั่งขวานะครับ เหมือนเดิมนะ ตอนนี้ครูไฮไลท์สองส่วนนะครับ ส่วนที่เป็นทศนิยมกับส่วนที่เป็นจำนวนเต็ม เห็นไหม ถ้าเอาเบอร์สองตั้งลบเบอร์หนึ่ง ส่วนที่เป็นทศนิยมมันเหมือนกันเป๊ะ มันจะหักกันหมด มันจะเหลือแค่ส่วนที่เป็นจำนวนเต็มจับลบกัน หมายความว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า n ครับ เท่ากับ หนึ่งเจ็ดหก ย้ายตัว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า มาหาร n เดียวจึงเท่ากับ หนึ่งเจ็ดหก หารด้วย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่เนื่องจาก n คือ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดหก หนึ่งเจ็ดหก ไปเรื่อยๆใช่ไหม เดี๋ยวนะ อ่ะ เนื่องจาก n n เดียวนะครับ คือ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดหก หนึ่งเจ็ดหก หนึ่งเจ็ดหก ไปเรื่อยๆ ซึ่ง n มันก็เท่ากับ หนึ่งเจ็ดหก ส่วน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหมือนกัน แปลว่า ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดหก หนึ่งเจ็ดหก หนึ่งเจ็ดหก เนี่ย มันจะเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ส่วน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เช่นเดียวกัน ตามทันไหมครับ คอนเซ็ปต์เหมือนทุกอย่างเลยเนาะ ตั้งตัวแปรคูณ หนึ่งพัน แก้สมการ มีแค่สามขั้นเอง ถัดมานะครับข้อที่เก้าข้อที่เก้า รอบนี้จะเป็นเลขของ ศูนย์จุดเก้าสามสี่ เก้าสามสี่ เก้าสามสี่ ไปเรื่อยๆ ขั้นที่หนึ่ง ทำไงนะ ตั้งตัวแปร เก้าสามสี่ นะครับ ซ้ำกันเนาะเขียนอย่างน้อยสามชุดนะครับ แล้วให้เป็นสมการที่หนึ่ง ถ้าเกิดว่าโจทย์เป็นทศนิยมซ้ำสามหลักเราจะคูณด้วย หนึ่งพัน นะครับซ้ำหนึ่งหลักคูณสิบซ้ำสองหลักคูณร้อยซ้ำสามหลักคูณ หนึ่งพัน จะได้เป็น หนึ่งพัน n เท่ากับฝั่งขวาครับ เก้าสามสี่จุดเก้าสามสี่ เก้าสามสี่ เก้าสามสี่ ไปเรื่อยๆให้เป็นเบอร์สอง จากนั้นเอาสมการที่สองตั้งลบกับสมการที่หนึ่ง ฝั่งซ้ายครับ หนึ่งพัน n ลบ หนึ่ง n จะเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า n ส่วนฝั่งขวา ฝั่งขวาเหมือนเดิมนะครับครูมองเป็นสองส่วนส่วนที่เป็นทศนิยมซ้ำกับส่วนที่เป็นจำนวนเต็ม พอเราจับเบอร์สองลบเบอร์หนึ่งเนี่ยส่วนที่เป็นทศนิยมซ้ำมันจะหักกันหมดพอดี มันจะเหลือแค่ส่วนที่เป็นจำนวนเต็มจับลบกัน ซึ่งก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า n เท่ากับ เก้าร้อยสามสิบสี่ ลบ ศูนย์ เหลือ เก้าร้อยสามสิบสี่ ย้ายตัว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า มาหารนะครับ n เดียวก็คือ เก้าร้อยสามสิบสี่ ส่วนด้วย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่ด้วยความที่ n เดิมมันคือ ศูนย์จุดเก้าสามสี่ เก้าสามสี่ เก้าสามสี่ ดังนั้น ศูนย์จุดเก้าสามสี่ ซ้ำเนี่ยก็สามารถเขียนอยู่รูปของเศษส่วนได้ก็คือ เก้าสามสี่ ส่วน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเอง โอเคไหมจะเห็นว่าสเต็ปการทำงานเหมือนเดิมทุกอย่างเลย ตั้งตัวแปรซ้ำสามหลักคูณ หนึ่งพัน แก้สมการแล้วจบนะครับ อันนี้ก็คือหลักการแปลงทศนิยมซ้ำสามหลักให้เป็นเศษส่วน เดี๋ยวตอนต่อไปครับเราจะมาคุยกันว่า แล้วถ้าเกิดว่าทศนิยมที่เราเห็นนั้นมีทั้งตัวซ้ำและตัวที่ไม่ซ้ำอยู่ปะปนกัน เราจะวิธีการแปลงให้เป็นเศษส่วนได้อย่างไร นะครับ เดี๋ยวคุยกันต่อในตอนต่อไป